จะไปรู้ไหมคอนเซ็ปต์มันคือขาวอมชมพูและหน้าไม่ยู่อ่ะสันเอา ทุกคนอยากได้จริงๆเหรอเราจะต้องหาอาสาสมัครนะ <laughs> แม่ก็พูดไปตรงนี้ได้ไหมคุณเจ ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมเอาอีกอันอันนี้ได้ใช่ไหมครับถ้าจะใส่ได้ก็โอเค
เอานี่นะได้ไหม ได้อยู่นะ
ตั้งให้
วันนี้เข้ามาคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
อ่าพ่อไปไหนอะ
นี่ให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูให้ดูก่อนว่าใส่เสื้อคุณยูเข้ามา เป็นสภาพไหนไม่ได้เป็นแหนมนะเตียงนี่เสื้อไซส์ S เขาอะฉันไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะช่วงนี้เดี๋ยวเรียกตะกร้าก่อนไหมตะกร้ามาอย่าง
ยังครับเดี๋ยวผม
อ่ะเดี๋ยวก็ได้ไม่ได้เรียกเอาออกก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ มาโรงงานเด้ไหลตัวเนี่ยเห็นปะนี่ กางเกง ไซส์ S เสื้อไซส์ S ดูในนี้เหมือนจะตัวใหญ่ตัวโตแต่ว่า เอามันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยคุณเจไม่ได้อ่ะผู้ชมบางส่วนเพราะอะไร
มันขึ้นว่าอะไรนะครับ
เปิดเผย มันไม่เห็นสินค้าเหรอ
อ๋อ
เอาไงดี
เดี๋ยวนะ
ลงไลฟ์ก่อนไหม ไม่ใช่ตัวนี้
แต่ยังไม่มีมันไม่มีตะกร้า เอาตะกร้าสิบขึ้นก่อนได้ไหมครับ
ตะกร้า ได้ได้โอเค
แค่ว่าเอาขึ้นรอเขาก่อน
ได้ได้ได้ มันก็มีหนึ่งนี่จิ้มหมดแล้วแหละสไตล์แม่ก็คือเอาตะกร้าใส่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ผมเป็นแอดมินนี้อยู่
โอเคได้เลย เอาใส่ไปเลยตะกร้าสองกระสอบไม่มี แล้วคุณปักหมุดเองเลยแล้วกัน
ได้เลยครับ
โอเคแม่เรียก
ลองระบบไปก่อนเดี๋ยวผมแก้โดนระงับครับ
ใช่ไหม
ตะกร้าใช่
เพราะอะไรอ่ะ เรียกไปแล้วนะเดี๋ยวให้คุณเจให้คุณเจเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ไงข้างหลังมันเห็น
มาตรวจสอบแล้วเนี่ย
ทุกคนใส่เสื้อน้องยูมาอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะไม่ได้พูดเล่นๆนะนี่เสื้อไซส์ S เขาคอยใส่หลวมอ่ะ อ่ะจริง ไม่ ไม่ได้มีอย่างอื่นไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านคอยนั่งไลอยู่แต่กับหม่องเนาะสูมันก็เป็นคอนโดมันมีหม่องต่อไปฉันจะไปดูบ้านแล้วฉันจะมีห้องไลฟ์แล้ว เพราะว่าบางทีเข้าแต่ก็อยากเข้ามาสิงโรงงานอยู่ดีค่ะ บางครั้งเนาะมันก็ต้องมีแบบเข้ามาเยี่ยมเยียนกันบ้างเกิดปัญหาแบบสมมติตะกร้าเป็นพันตะกร้านี่ที่แก้ปัญหาได้แม่นบ่ล่ะเวลาไลฟ์พรีเซนเตอร์เราหรือแบบ ต่อไปอาจจะมีแบบ influ มาไลฟ์กับเราทุกเดือน แหมวางแผนแล้วนะคุณเจแต่อาจจะมี influ มาไลฟ์ทุกเดือนช่วยกัน
เอามาแบทกันเนาะ
จริงๆบางที นี่เขายังอยากเชิญนี่ไปเลยแต่บอกไม่ได้ค่ะถ้าเป็นกาแฟนี่ฉันไปฉันก็ไปแบรนด์ไหนไม่ได้อยู่ดีอ่ะจริงๆ คือได้แบรนด์เดียวนี่แหละแต่ว่า อาจจะมี influ คนอื่นมาไลฟ์ทุกๆเดือนก็เลยจะไป จะไปซื้อบ้านเอาตรงๆจะไปดูบ้านแต่ว่าลูกอยากได้ใกล้มหาลัยเพราะเขาต้องช่วงนี้ต้องเรียนด้วย ก็ทั้งเรียนด้วยทำงานด้วยนะคะ ก็วันไหนคุณยูเธอว่างเธอจะได้ลงมาไลฟ์ข้างล่างห้องด้วยหรือวันไหนอยาก special อยากแบบ มีตัวช่วยเยอะๆเหมือนตะกร้าจะสี่ห้าพันตะกร้าอะไรเงี้ยจะเข้าโรงงานค่ะจะไม่รบกวนคุณเจมากวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนึกอยากไลฟ์สมมุติว่า influ ว่างวันอาทิตย์ แล้วคุณจะแบบไปยืนไลฟ์วันอาทิตย์ที่โรงงานแบบให้คุณเจเขาได้พักเถอะอันนี้เขาก็เป็นแอดมินอยู่เดี๋ยวก็ให้เขาดูให้เราเรามีห้องไลฟ์แบบนี้จัดไลฟ์กันเป็นแบบนี้ได้เดี๋ยวไปดูไปดูก่อนอยู่ที่คอนโดอ่ะตอนนี้มีถึงสามห้องแต่อยู่แยกกันน่ะ กว่าจะไปเคาะห้องนั้นมาอยู่ห้องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มาค่ะมันไม่มีที่พ่อกับแม่ก็อยู่ห้องนึงลูกอยู่อีกห้องนึงอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องเอามารวมตัวกันทุกคนนี่เห็นไหมเสื้อใส่ได้แล้วอยากให้ถ่ายเลย เฮ็ดเฮ็ดคลิปให้แน่ นี่ เสื้อตัวนี้ซื้อมาให้ลูกลูกบอกซื้อมาอะไรมันรุ่นแม่ มันไม่ใช่ยุคหนูนะเสื้อทรงนี้คือเราก็จิ้มนี่แหละเราก็จิ้มในแบบ ตลาดของผัวน้อยเรานี่แหละ TikTok นี่แหละล่าสุดมีผัวน้อยเป็น TikTok เอาคอยเอาใจมันยากปวด เอ อาร์ เอ อาร์ ปิว เอ อาร์ ปิวก็เลยจับทำผัวซะเลยก็บอกล่าสุดเป็นกิ๊กกับ TikTok เลยพูดเล่นไปนะคะแต่ว่าเราก็รักกันจริงๆ TikTok ตื่นเช้ามาเราจะอาศัยพื้นที่เขาไง จริงไหมนี่เห็นป่ะ ทุกคนลูกไม่เอาแต่เรามาใส่ได้อ่ะคิดดูเพราะอะไรเพราะนี่ อีหลีขอกินมือละสองซองเดี๋ยวบ่ายเอาอีกสักซองจะมีใครชงให้ไหมนะ ขอเป็นร้อนนะ
ได้ค่ะ
ไม่กินกาแฟเย็น เพราะเป็นคนที่ชอบกินคาปูชิโน่จริงๆคือชอบแบบ รสชาติของเขามันแบบ อันนี้ไม่ต้องสืบเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าโรงงานน้องแหวนน่ะ ตอนนี้ระบาดกันทั้งโรงงานแล้วใช่ไหมคะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วย จิ้มได้เลย เคาะจอเคาะใจมากแล้วก็เคาะจอเคาะใจออกไปอย่าเฝ้าพักกันหนีไปใส่มาหนีเลยบานพี่ยู่ไปใส่ข่อยกำลังสิมีเรื่องมาบอก อยากหูว่าแม่นหรือ แม่นบออยากหูเรื่องเขากับมาเร็วๆเขาเขามา ขู่เข็มด้วยนะคะไม่ได้ไลฟ์ธรรมดา บางวันก็ด่าจัง วันไหนด่าคนเข้ามาจังเลยสี่ห้าร้อยเข้ามาค่ะ ห้าห้าวะสั้นเจนเจ แม่สรุปเซรั่มมีนาอยู่ใดมาเดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะ อยากได้อะไรจะมีหมดเดี๋ยวตอนนี้มาจิ้มก่อนนะคะตอนนี้ก็คือ ได้เลยจะจิ้มก็จิ้มเดี๋ยวมานั่งกินกาแฟมานั่งดูก่อนว่า อะไรยังไง รอแม่ก่อนไม่รู้แม่ไปไหน
แม่นี่สองซองนะคะ
โอ้โห
สอง
วันนี้จะเบิ้ลเป็นสี่ซอง
อุ๊ยยังหอมเลย
หอมมากทุกคน นี่ เมื่อเช้านี้สองไปแล้วจะอีกสอง นอนได้ไหมนอนได้อยู่ดีเพราะอะไร เพราะยังไงเราก็นอนได้เราเหนื่อยเราก็นอนได้อยู่ดี <laughs> ไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะขอให้จ่อยไว้ก่อนอะจากแปดสิบแปดสิบ จุดสองสองเลยนะเดือนสิงหาปีที่แล้วช่างอะ ตอนนี้ลงมาอาทิตย์ที่แล้วที่มาห้าสิบห้าสิบห้าจุดสี่แต่ยังไม่ได้ช่างแต่รู้สึกหลวมอาใส่เสื้อไซส์ เอส ได้เสื้อซื้อมาให้ลูกอะใส่ได้วันเนี้ยแต่ยังไม่ได้ช่างนะ ก็คือคือใส่ได้ก็ใส่ได้อะแหละจะอะไรล่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองหุ่นดีอะไรหรอกนะแต่ว่าเนี่ยถ้ากินแล้วมันเป็นอย่างนี้ เห็นปะ ดูในนี้มันอาจจะดูยังเหมือนยังเหมือนยังเหมือนเอ๊ะมีเนื้อมีหนังอยู่ แต่ว่าต้องมาดูตัวจริงนะวันนั้นที่ไปบ้านอะไรนะไปงานลูกอะ
ตัวจริงตัวเล็กมาก
แม่แม่มาที่งานลูกวันนั้นน่ะงานล่าสุดเมื่อวานเนี่ย ทุกคนบอกแม่อุ้มทำไมตัวเล็กจังตัวเล็กมากก็เป็นคนตัวเล็กกระดูกเล็กค่ะแต่ดันไปทำให้นอนอจะกว่าตัวเองอ่ะขึ้นบันปีนป่ายบันไดขึ้นไปขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะยืนยันตะกร้าแม่อุ้มด้วยนะคะ เป็นยังไง วันนี้ คือใส่ให้ดูว่าเออเสื้อผ้าและรูปเราใส่ออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ กางเกงตัวนี้ไซส์ เอส ซื้อมาแล้วลูกไม่ชอบสีขาวอีกแล้วบอมาร์กอีกแล้วลูกข่อย ฉะนั้นให้เขาไปซื้อเองให้เขาไปหาดูของเขาเองซื้อมาก็จำเป็นต้องได้รับผิดชอบเมื่อก่อนเราจะรับผิดชอบได้ไหมล่ะถ้าเราไม่จ่อยลงนี่อยากจอยจิ้มมา จิ้มมาค่ะเอาใส่ไว้เยอะๆดีกว่า ให้เห็นหุ่นเฉยๆไม่ใช่จะ show off อะไรหรอกแต่ว่าเราให้ฟังทุกคนก็เห็นแม่อุ้มอยู่แล้วเห็นเห็นกันอยู่เนาะใช้เวลาเจ็ดเดือนนะคะ บอกเลยว่าใช้เวลา เห็นแม่อุ้มอยู่แล้วเห็นเห็นกันอยู่เนาะใช้เวลาเจ็ดเดือนนะคะ บอกเลยว่าใช้เวลาเจ็ดเดือนอันนี้ไม่ไม่ได้ป้ายยาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นกาแฟอุ้มรักทำได้จริงทำถึงจริงอันนี้คือคือมันทำได้จริงๆจากตัวเองเนี่ย เห็นป่ะนี่ กินอีหลีนี่แม่บายกับมากินอีกนี่แม่เขามาโรงงานกับมากินอีกนี่แม่ แล้วจะไม่อยากต่อยกันเลยคะทุกคนบอกอุ้ยกินแล้วของน้ำดูเอามันออกกินแล้วอย่าไปสะสมเอาไว้ค่ะกินแล้วก็เอามันออกบ้าง เอาไปสะสมไว้มันก็อยู่ตรงนี้แทนที่มันจะ ไปส่วนอื่นมันไม่ได้มีประโยชน์กับเราบางทีการกินข้าวก็ไปเยอะๆในร่างกายเราต้องการปริมาณที่ไม่เยอะมากสวัสดีพี่แต้มค่ะเลิกไลฟ์แล้วเหรอพาร์ทคุณแม่คือผอมคักแท้อยากจอยกับคือจิ้มเลย ข้อจอข้อใจให้แน่กดแชร์ออกไปให้แน่เร็ว อันนี้มีเรื่องมาเล่าจริงๆทุกคนอยากถามถามมาแล้วก็คือถามว่าแม่อุ้มทำไมลงแบบสตอรี่สตอรี่เศร้าสร้อยอะไรนักหนาตามอารมณ์ข่อยนั่นแหละค่ะข่อยรู้สึกยังไงข่อยก็ลงยังสั่นล่ะ มันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลเด้อีหลี จิ้มมาจิ้มมา โอ้ยหงสิข่อยเอาลูกน้องข่อยมานำเนาะแกงลูกศิลผู้ใดล่างให้มันนี้มาเป็นวันอาทิตย์มาเขาไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง เขาไปทำงานกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไหนบอกจะลงไลฟ์ไม่ลง มาถึงโรงงานแล้วก็มาเช็คไฟหน่อยเช็คสภาพหน่อยอยู่ในกล้องนี่ทำไมดูดีจังเลยอยู่ในไฟที่แบบอยู่ที่โรงงานดูดีมากเลยเออฉันต้องมีไฟแบบนี้ <laughs> ฉันรู้แล้วฉันต้องไลฟ์แบบมีไฟสวัสดีค่ะสวัสดีแม่กุ้งค่ะแม่กุ้งคนสวยแม่กุ้งเป็นอีกหนึ่งคนที่กินกาแฟอุ้มรักแล้วประสบความสำเร็จรีวิวให้หน่อยได้ไหมคะรีวิวให้หน่อยว่ากินกาแฟอุ้มรักกินยังไงกินแล้วลงไปกี่โลแล้วลงไปเท่าไหร่แล้ว เป็นจังไดประสบความสำเร็จคืออย่างแม่กุ้งทั้งจอยทั้งสวยแต่งตัวแบบแต่งตัวได้ง่ายขึ้นอ่ะมันก็ดูสวยขึ้นมันไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ไปทำอะไรยังไม่ได้ไปจิ้มหน้ายังออเรนจีอยู่ว่าอยากจิ้มอยู่แต่ว่าจ่อยลงมาแล้วมันก็เห็นกรอบหน้าเห็นไหม ตอนแรกไม่มีคอเลยนะเคยคิดไหมว่าจะกล้าใส่เสื้อทรงอย่างนี้แล้วรัดรูปเป็นแหนมอย่างนี้อ่ะจะเป็นงูกินแหนมอีลีนี่แหละเห็นป่ะมันจะมีเหลือองค์เอวเป็นเป็นสัตว์เป็นส่วนอย่างนี้กินเข้าไปค่ะไม่ต้องเก็บมันไว้เอาออกเอาออกบ้าง
จากแปดสิบเท่าไหร่นะคะแม่อุ้ม
แปดสิบจุดสองสอง แล้วคนกระดูกเล็กแล้วก็มีแต่เนื้อแต่ไขมันตั้งแต่อายุ มันเริ่มมาเต็มที่ปีที่แล้วอ่ะ ปีเดือนสิงหาช่างล่าสุดวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา
ตอนตอนนี้เหลือห้าห้าสิบ
น่าจะห้าสิบห้านิดๆประมาณนี้เลยเจ็ดเดือนค่ะจากวันที่สิบเอ็ดมกราจำได้เลยโปรเจกต์นี้เสร็จปุ๊บแม่ส่งไปถึงแม่อุ้มกินไปวันที่สิบเอ็ดมกราเริ่มกิน กินจริงผอมจริงค่ะกาแฟอุ้มรักขอบคุณค่ะพี่โจ๊กแจ๊คขอบคุณนะคะ จอยลงแล้ว รีวิวให้แน่แนะนำต่อในเด้อ ตอนนี้เรามีโปรตัวแทนมีอะไรยังไงไหม แต่ว่าตัวแทนเนี่ยเราทักมาได้นะคะอยากแบบมีหน้าร้านมีหลายคนท่านที่ทักมาแต่มุมยังไม่ได้คุยเนี่ยก็เข้ามาคุยอยู่นี่ไงว่าจะเอายังไงกันดี แต่ว่าสบู่เด้อสบู่ก็ไปที่ วาย เค เค เลยปล่อยลังตอนนี้ไม่พูดเรื่องสบู่ดีกว่ามันจะปิวเพราะว่าปักแค่อันนี้ เข้าไปนู่นเลยเข้าไปนู่นเด้อ ซิมกันป้า ส่งกัน ประมาณนี้สองซองนะเข้มจนใครอยากกินเป็นกาแฟเย็นก็เทใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะไม่ได้ใช้ไม่มีข้อกังขาใดๆเทได้เลยนะ แล้วหล่อนเข้ามาบุกโรงงานทำไมเนี่ยก็นี่ไงก็ต้องมาคุยหลายๆอย่างมีโปรเจกต์อะไรในหัวเยอะแยะไปหมดเลย ผอมจริงลงจริงใช่ กินแล้วบอกอุ้ยต้องหาห้องน้ำถ้าวันไหนมีประชุมมีวันไหนออกข้างนอกยังขับรถอยู่รถติด ก็อย่าพึ่ง กินไปก่อนหนึ่งซองแล้วบ่ายไปอีกหนึ่งซองอยากลงอาแม่กินจริงๆคือสองสองซองตอนเช้าแล้วรอบบ่ายอีกหนึ่งซอง ก็คือมันลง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 ตอนแรกกินหนึ่งซองมันไม่กระเตื้องแต่รู้สึกว่าเอ๊ะเสื้อผ้ามันหลวมแต่ก็ไม่ได้น้ำหนักไม่ได้ลงเลยนะ ก็รอดูอยู่เอ๊ะแต่มันไม่ค่อยหิวพอสองซองปุ๊บมันมันมันไม่หิวถึงห้าชั่วโมงอะ บ่ายก็ยังไม่หิวอ่ะก็เลยสงสารกระเพาะก็กินเข้าไปหน่อยกินพวกอ่ะโยเกิร์ตกินกล้วยนี่นี่ใจติดกินพวกแบบ ช่วงเดือนมกราจะติดกินสลัดมากทั้งที่ไม่เคยอยากกินสลัดเลยปกติแล้วเราจะโหยหาพวกแป้งพวกน้ำตาลกินข้าวเสร็จไปเอาขนมหวานมาแล้วยัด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 ใส่ไปกินแล้วมันไม่มีการเอาออกไม่มีการ burn ออกไม่มีการทำอันนี้เตาเผาเราก็จะดีขึ้น อยู่เฉยๆเนี่ยเรา action เหมือนเรา action เลยเหมือนเราเดินไปเดินมามันก็จะมีเหงื่อนิดๆเพราะว่าอะไรเตาเผาเราทำงาน นี่แค่นี้ก็เหมือนเราออกกำลังกายเห็นไหมส่วนที่เหลืออยู่มันก็เหลือนมมีเท่าไหร่มันก็มีเท่านั้น จริงๆมันไม่ได้เหี่ยวได้หย่อนบอกเลยว่าผิวเปลือกส้มไม่มีเหมือนเราเหมือนตอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ไปไหนมา
ไป
มามาพี่มาเข่าไหล่นะเร็ว
เอาเขาไล่เลยเตะ
ทุกคนอยากเห็นแม่ใช่ไหมคะ
ทุกคนอยากเห็นแม่ไหมคะ
มาแล้วค่ะแม่มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ใจดีของแบรนด์อุ้มรักนะคะ
เออแม่แข็งแรงของแบรนด์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยบอพี่น้อง
สวยค่ะสวยและใจดีมากค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณมากมากเลยวันนี้เข้ามาบุกที่โรงงานค่ะมาแบบไม่ได้ตั้งตัวโทรนัดแม่แล้วล่ะแต่ว่าแม่ไปธุระอยู่
ใช่มาไม่ถึงสักที
ก็ อ่าเอาหุ่นมาให้แม่ดูว่าวันนี้ใส่ชุดน้องยูได้ สุดสื่อให้เขาแล้วเขาบ่ใส่เขาว่าอุ๊ย ชุดยุคแม่เลยอ่ะไม่ใส่หรอกปกติแล้วคอปาดอย่างเงี้ยเราไม่กล้าเพราะอะไรมันบ่เห็นข้อมันเป็นอึง มันเป็นจูรูเด้ขั้นทรงไง
มันเป็นจิโร่
แมนแต่เดี๋ยวนี้
แต่พอแล้วจะลดอีกเดี๋ยวนี้มันน้อยแห้งแล้วบางเนี้ยต้องเห็นตัวจริงนะคะ
แม่ หนูอยากหนูอยากเอาลงอีก
ทุกคนต้องมาสัมผัสตัวจริงๆนะคะ จอยมากและสวยมากเดี๋ยวนี้
หลายหลายคนในบ้าน pu มาเจอแล้วเมื่อวานที่ร้านอะไรอะที่งานลูกไปเล่นอะ
อ่า
ทุกคนบอกว่าคุณเจ้าขึ้นหน่อยกว่าแน่ในไหล่เจ้า
น้อยอ่าน้อย
เป็นคนกระดูกน้อยอะแต่ว่าส่วนสูงก็คือ ประมาณร้อยหกสิบประมาณนี้แต่ว่าก็เดาๆเอาว่าร้อยห้าเก้าเพราะว่าไม่ได้วัดส่วนสูงนานแล้วแต่ว่า คือนอนๆนะมันขึ้นมานานมากแปดสิบกว่าโลอะ
อืม
ตรงเนี้ยตอนนั้นอยู่ที่สามสิบเจ็ดกว่าใส่เสื้อผ้าไซส์เกือบ สี่ เอ็กซ์ แอล
อืม
ตอนนี้ลงมาใส่ไซส์ S ได้ยังไง
ตอนนี้ไซส์ S แล้วนะคะนี่เอวเอวนี่เป็นแบบนี้แล้วนะคะพูด
S
S ก็ไม่ได้ใช่ไหมต่อต่อพูดได้ไหมพูดไม่ได้อีก
ใช่ไหมหนูก็บอกอยู่ปรากฏว่าแข็งแรงขอบคุณนะคะขอบคุณตะกร้า
เนี่ยเป็นสาว โอเคแข็งแรงขึ้น
ไม่ได้ตั้งใจจะมาปักตะกร้าอะไรนะเนี่ยมาแล้วก็ไหลต่อไหลสดมาตั้งแต่บ้าน
อ่ะ เออไหลเลย
ไหลมาก็เลยไหลมา
ไหลไหลยาวๆ
มาไหนๆเข้ามาแล้วนะคะให้มาเยี่ยมชมว่าเออนี่ เอาเจ้านี่บอกเป็นนันเจ้าของแบรนด์กาแฟเอาบ่เสียข่อยอีกมันบ่คือสันบ่เอาอย่างนี้
อืม ซี อี โอ ของเราเลยค่ะเนี่ย
เป็นพนักงานชั้นผู้ใหญ่เป็นแม่บ้านชั้นผู้ใหญ่ โอเคไหมเป็นแม่บ้านชั้นผู้ใหญ่เป็นพนักงานขายชั้นผู้ใหญ่ที่นั่งขายกาแฟทุกวันตื่นเช้าขึ้นมาก็จะกินกาแฟกินแบบนี้จริงๆตอนเช้าตื่นขึ้นมาสองซองบ่ายได้อีก
อืม
มันแล้วมันลงจริงมันไม่หิวนี่วันนี้ยังวันนี้กินไปแค่อะไรสลัดกล้วยหอม โยเกิร์ต ยังไม่ได้กินข้าวอีกเลยเพราะมันไม่หิวมันอิ่มโดนพี่น้องอิ่มโดนคักโดนเนี่ย เอากินให้เห็นให้ลงคักๆแล้วนี่เจ้าของก็เห็นอยู่ว่าเออเจ้าของแบรนด์เขาลงขนาดนี้แล้วตัวเองจะไม่ลงเหรอทุกคนในนี้รีวิวให้หน่อยนะคะ
อันนี้คนทำนะคะนี่อายุหกสิบปีนี้หก
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมนี่
หกสิบ
คนคนทำแบรนด์อุ้มรัก
ถ้าจ่อยมันจะเหี่ยวนะ
แม่ปรากฏว่ากาแฟอุ้มรักเนี่ย กินปุ๊บมันมีผิวเปลือกส้มแต่ก่อนหนูลดหุ่นเองเด้ออันนี้เว่าคอดน้องยู่แต่ก่อนหนูลดลงเองนะ
อืม
ลดด้วยการอดอาหารอดอาหารอดอาหารมันยิ่งโหยแล้วที่มาคือผิวเปลือกส้มตามแขนตามขาตามมาด้วยรอยแตกลายหัวจมอยู่ว่าท้องไล่ท้องไล่มันบ่ไล่จะไปใส่รถหวบหาบมันบ่ตอนท้องอยู่อุ้ยสบายชิวว่ะไม่ลายว่ะไม่แตก
ส้ม
แต่พอเราลดหวบหาบอะไรก็ช่างที่เราทำให้มันแบบถึงจะไปออกกำลังกายเข้าฟิตหนุ่มฟิตเนสยังไงมันก็มาอยู่แต่อันนี้แม่อุ้มไม่มีเลยผิวกระชับแบบคือมาแบบ เป็นผู้สาวอีกรอบนึงอ้าวเปอร์เซ็นต์
อ่าเป็นผู้สาวเนี่ยผู้สาวสำน้อยเนี่ยสาวสำน้อยอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม แม่หนูจะห้าสิบแล้วนะ
นั่นน่ะสำน้อยแล้วเนี่ยสำน้อยอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม
หนูอ่อนกว่าแม่มัดสิบเอ็ดปี
<laughs> อ่อนกว่าสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีค่ะสิบเอ็ดปีที่อ่อนกว่าแม่เห็นไหมแม่ก็หน้าเด็กเห็นไหมแม่เป็นคนตัวเล็กแล้วแม่หน้าเด็กมากขอบอกตัวจริงคือแบบ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะจะมากกว่าหนูตั้งสิบเอ็ดปีอะตอนแรกหนูคิดเอ๊ะจะเรียกแกแม่เลยเหรอเออเรียกในฐานะแม่น้องยู
ใช่
จิ้มมาได้ค่ะจิ้มมาได้
ขึ้นมาได้ตอนนี้เป็นโปรอะไรคะ
ตะกร้าหนูหายแล้วนะหนูก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
เดี๋ยวพี่เจปักแก้ตะกร้าอยู่ค่ะ
อืม
แกตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าปิว
แค่ตะกร้าอยู่ตอนนี้คือ
หนูปิว
เอฟ ไม่ได้เหรอคะ
มันไม่ได้อ่าสองสองกระสอบอะที่มัน ที่คนชอบชอบกันอะ
อืม สองกระสอบ
ไม่รู้เมื่อเช้านี้หายไปสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณแม่มาร์ทคนสวยและใจดีค่ะขอบคุณค่ะแม่กุ้งแม่กุ้งก็เป็นอีกคนที่กินอุ้มรักแล้วประสบความสำเร็จตัวเล็กตัวน้อยแม่กุ้งจะตัวเท่าแม่มัดแต่ตอนนี้แม่กุ้งแบบจ่อยลงแบบแล้วก็สวยจ่อยลงแล้วก็แต่งตัวแบบ
จ่อยเยอะใช่ไหมจ่อยเยอะใช่ไหมคะแต่งตัวได้สวยแล้ว
ชาม เดี๋ยวจะให้ผัวกับให้ออกบ้านเดี๋ยววันแม่มาหายุกีดอก
<laughs> หึงหวง
อันนี้รอบบ่ายจริง
เออ
แม่กุ้งขอโทษนะแม่กุ้งเท่าไหร่แล้วนะห้าสิบเท่าไหร่ แม่กุ้งแก่ก็หนูจากปี ประมาณนี้แหละประมาณรุ่นพี่หนูนี่แหละ
อย่างนั้นเราต้องสวยไปด้วยกัน
กินรถเป็นหยังกินเรางามแหม่
อืม
กินแล้วกระจอยลงสิไปดอกมันไว้เห็นหยังพูดลงคนมาก็คือเก่าของน้ำดูแต่จะเอาเก็บมันไว้หยังกินเขาลงไปหลายๆมันก็ต้องออกเพราะเขาช่วยในเรื่องนี้
อืม
คือกินปุ๊บ เนี่ยโทรหาข่อยเวลาข่อยไล่สวดข่อยบอกหลายเที่ยแล้ว เจ้าไม่ได้บอกเขาเนาะกิ๊กพี่น้อง
อีก
มันโทรมาบอกว่ารับของเลยนะครับ เอ่อจากบริษัทนั้นบริษัทนี้ครับ มารับของเลยนะครับ เจ้าจิ้ม TikTok ดีมากเอาค่อยทำการตลาดกับเขามันบ่ล่ะค่อยอาศัยพื้นที่เขาหามาหากินค่อยก็ต้องเข้าไปเบิ่งคนอื่นน้ำแน่แม่นบ่
อืม
ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะเมื่อเช้านี้อารมณ์เสียมากตะกร้าหาย
<laughs>
ก็เลยแบบไปต่อไม่ได้ก็เลยได้ลงไลฟ์เมื่อเช้าก็เลยมาต่อมาเรื่อยๆนะคะพอดีมาเช็คไฟแม่หนูว่าหนูสิไปเบิ่งบ้านวันนี้หนูว่าสิเฮ็ดห้องไว้ทันไลแบบเนี้ย ในช่วงที่แบบสมมุติว่ามันหนูจะเอา influ มาไลฟ์ทุกเดือนดีไหม เผื่อแบบ ให้เขาได้มาช่วยไลฟ์
อืม
อาจจะเป็นที่บ้านหนูเลยหรือว่าถ้าไลฟ์โปรเจกต์ใหญ่ๆอาจจะมาเข้ามานี่ เผื่อหลังบ้านเราจะทำแบบ จะได้ช่วยงานได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็วางวางไว้ประมาณนั้นอาจจะให้ไม่ซ้ำหน้า
อืม
เนาะ บางทีไลฟ์เองคนเดียวเหงาไงอยากหาคู่มาไลฟ์ บางทีแบบพรีเซนเตอร์เราจะคู่ใครดีนะหรือว่า ซี อี โอ ไลฟ์คู่ใครดีอ่ะ ก็จะหามาอะไรอย่างเงี้ย ดีไหมก็เลยจะไปดูดูบ้านแต่ว่าลูกอะ request บ้านแถวรังสิตเพราะเขาใกล้มอเขาไปมอเอง
อืมง่าย
ไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงพุธ
ฉะนั้นใครฟังอยู่รู้จักโซนนั้นบ้านสวยๆ
หนูอยากได้เป็นทาวน์โฮม
โอ้โห
ใช่ให้มันข้างล่างเป็นออฟฟิศด้วยเพราะว่าหนูจะลุยงานแล้ว
อืม
ก็คือจะเนี่ยจะขึ้นไลฟ์ให้มันแบบได้ไลฟ์ให้ได้ทุกวันทำยังไงก็ได้ก็คือแบบ ให้มันเปิดสตูดิโอไลฟ์ได้อย่างเงี้ย ให้มันมีความสวยเหมือนที่มาหาแม่
อืม
ของตัวเองไลฟ์แต่อยู่โต๊ะอาหารกับในครัว มันไม่มีความสวยงามในคอนโดแล้วจะไปเคาะห้องอีกห้องนึงซึ่งลูกนอนอยู่ มันก็ไม่ตื่นค่ะ
<laughs> ตื่นกัน
ตอนนี้คอนโดมีทั้งหมดสามห้อง แล้วมันไม่ balance กันเลยคือมันไม่ยอมตื่นให้เราค่ะมันอยู่คนละห้องกับเราคนละคีย์การ์ดกัน ให้เราค่ะมันอยู่คนละห้องกับเราคนละคีย์การ์ดกัน มันไม่ตื่นให้เราค่ะเขาจะโวยวายได้ถ้าเราไปปลุกเขาบ่อยๆทำยังไง กาแฟอุ้มรัก